คึกคักกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับงาน Bangkok International Motor Show 2023 ซึ่งในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 44 เรามาดูไฮไลท์ของแต่ละบูธกันดีกว่าครับว่าในปีนี้มีอะไรกันบ้าง ค่าย Honda เปิดตัว Honda CR-V ใหม่ Generation ที่ 6 ในประเทศไทยเป็นประเทศแรก ขุมพลังการขับเคลื่อนระบบ Full Hybrid eHEV ใน CR-V ใหม่นั้น ประสานการทำงานอันทรงพลังของเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว และขุมพลังเทอร์โบ เครื่องยนต์เบนซิน VTEC เทอร์โบขนาด 1.5 ลิตร และเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย มาพร้อมกับราคา 1,419,000 บาท จนถึง 1,729,000 บาท ค่าย Mazda ในปีนี้นำรถยนต์ไฟฟ้า Mazda MX-30 BEV มาจัดแสดงสู่สาธารณชนเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรถหลากหลายทางเลือกตามแนวทาง Multi Solution Technology ที่ตอบสนองความต้องการทุกรูปแบบมาจัดแสดงให้ผู้ที่สนใจนั้นได้รับชม ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบตามแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และเทคโนโลยีในอนาคตของ Mazda และเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น เพื่อตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นในการส่งมอบเทคโนโลยียานยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ระยะกลาง Sustainable Zoom Zoom 2030 ที่ทาง Mazda นั้นมุ่งมั่นเพื่อสร้างสรรค์โลกของเราให้คงความสวยงาม ยานยนต์ไฟฟ้าระบบไฮบริดเชื้อเพลิง LPG ต้นแบบ LPG HEV Taxi Concept รถยนต์ที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้เป็นแท็กซี่โดยเฉพาะสำหรับรถยนต์ต้นแบบที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้ ได้รับการตกแต่งเป็นพิเศษด้วยสีเหลืองเขียว สร้างความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับประเทศไทยเท่านั้น รถรุ่นนี้มาพร้อมกับหลังคาทรงสูง ภายในห้องโดยสารนั้นกว้างขวางออกแบบให้มีพื้นห้องโดยสารต่ำและเรียบเสมอกัน เพื่อรองรับการใช้งานทางลาดสำหรับรถเข็นวีลแชร์ทำให้ผู้โดยสารทุกคนโดยเฉพาะเด็กและคนชราสามารถเข้าและออกห้องโดยสารได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังออกแบบโดยคำนึงถึงความสะดวกสบาย และลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่อีกด้วย อีกทั้งยังชูจุดเด่นด้วยขุมพลังที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเครื่องยนต์ระบบไฮบริดที่จับคู่พลังงานไฟฟ้ากับ LPG มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ทำให้อุ่นใจตลอดเส้นทาง มาที่บูธโตโยต้ากันบ้าง ปีนี้ท่านจะได้ชมยานยนต์ต้นแบบที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานทางเลือก ได้แก่ ยานยนต์ไฟฟ้าระบบไฮบริดต้นแบบ Prius HEV Concept โจรกรรมไฟฟ้าระบบไฮบริดที่ผลิตขึ้นเพื่อจำหน่ายเชิงพาณิชย์รุ่นแรกของโลก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ระบบไฮบริด โดดเด่นด้วยโฉมใหม่ทรงสปอร์ต ออกแบบโดยคำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน และเพิ่มสมรรถนะความสนุกสนานในการขับขี่ ภายในออกแบบตามแนวคิด Island Architecture ตั้งแต่หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัล 7 นิ้ว ช่วยผู้ขับขี่นั้นมีสมาธิในการขับขี่ กว้างขวางด้วยฐานล้อที่ยาวขึ้น มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว นิสสันเทอร่าสปอร์ตรถยนต์อเนกประสงค์ระดับพรีเมียม รุ่นใหม่ล่าสุด ชุดตกแต่งสไตล์สปอร์ตสีดำ สัญลักษณ์สปอร์ตด้านหลัง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมเบาะที่นั่ง และการตกแต่งภายในโทนสีดำ เครื่องยนต์ดีเซล YS 23 DDTT ขนาด 2.3 ลิตร twin turbo กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร และเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง ประหยัดน้ำมัน ทั้งยังสามารถรองรับน้ำมันดีเซลได้ทุกชนิด ทั้ง B7 B10 และ B20 ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ไปได้ทุกเส้นทาง สามารถปรับเปลี่ยนโหมดขับเคลื่อนจาก 2 ล้อ Two High เป็นโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อได้อย่างง่ายดาย ระบบช่วงล่างด้านหลังแบบ 5 Link ที่นุ่มนวลและลดความโคลงของตัวรถขณะเข้าโค้ง นิสสันเทอร่าสปอร์ตใหม่ ราคาจำหน่าย 1,555,000 บาท นิสสันคิกส์ e-Power รุ่นปี 2023 ยังคงโดดเด่นในลุคสุดโฉบเฉี่ยว สปอร์ตพรีเมียม ทั้งภายในและภายนอก เพิ่มความสบายด้วยพวงมาลัยบุวัสดุนุ่ม จับกระชับมือ พร้อมสมรรถนะด้วยกำลังสูงสุด 136 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 280 นิวตันเมตร ด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด 2.06 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ประสิทธิภาพและกำลังมากขึ้น แต่ยังประหยัดอย่างน่าประทับใจ ด้วยอัตราประหยัดน้ำมันเมื่อขับขี่ในเมืองสูงสุด 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร เสริมความสนุกและความง่ายของการใช้งานจากเทคโนโลยีคันเร่งอัจฉริยะ e-Pedal Step ที่สามารถเร่งและชะลอได้ในคันเร่งเดียว และยังมั่นใจด้วยการขับขี่ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงรอบคัน 360 Safety Shield Mitsubishi XRT Concept เป็นรถต้นแบบของรถกระบะไทรทันโมเดลใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์ดุดัน สะดุดตา ตั้งแต่ด้านหน้าจรดท้าย เสริมอารมณ์แกร่งด้วยเส้นนำสายตาจากกระโปรงหน้าสู่ด้านข้างตัวถังในสไตล์แนวราบ พร้อมการตกแต่งเหนือซุ้มล้อหน้าหลัง และติดตั้งยางลุยโคลน Mud Terrain ที่ช่วยเพิ่มพลังขับเคลื่อนเต็มสปีดปราดเปรียว พร้อมพุ่งทะยานในทุกเส้นทาง สุดหฤโหดของการแข่งขันแรลลี่ ตัวถังห่อหุ้มด้วยลายพราง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากลาวา หินภูเขาไฟที่อัดแน่นด้วยพลังงานอันทรงพลัง พร้อมด้วยกราฟิกเส้นขนานแนวเฉียง 10 เส้น ในแบบฉบับของโลโก้ Ralliart ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าของ Mitsubishi Motor ได้อย่างโดดเด่น มาดูกันที่ค่ายเกาหลีกันบ้างสำหรับค่ายฮุนไดหลังจากที่บริษัทแม่เข้ามาดูแลตลาดในประเทศไทยเอง พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อเป็นฮุนไดโมบิลิตี้ประเทศไทย งานนี้ได้ทำการเปิดตลาดในประเทศไทยด้วยฮุนได Stargazer Mini MPV ขุมพลังเบนซิน 1.5 ลิตร ห้องโดยสารที่กว้างขวาง ดีไซน์กระจกขนาดใหญ่ที่ทำให้มีความรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัด จัดเต็มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอาทิเช่น โต๊ะพับหลังพนักพิงด้านหน้า ถาดเก็บของแบบซ่อนที่คอนโซลหน้า และรุ่นท็อป Smart 6 มาพร้อมกับเบาะที่นั่ง 6 ที่ โดยเฉพาะแถวที่ 2 มาในรูปแบบ Captain Seat ซึ่งเป็นเจ้าแรกของ Mini MPV ในประเทศไทย มาพร้อมกับห้องโดยสารแบบ 6 ที่นั่งและ 7 ที่นั่ง โดยเคาะราคาจำหน่ายระหว่าง 769,000 บาท ถึง 889,000 บาท อีซูซุได้ยกขบวนรถล่าสุดรวม 14 คัน มาตอกย้ำความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง นำทีมโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes Isuzu V-Cross 4x4 Magic Eyes รุ่น 4 ประตู 3.0 DDI Blue Power เกรด M สี Isla Grey Opaque มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว กระจังหน้าแบบ Double Dimension ดีไซน์แบบ Two Tone สีเทาดำ และ Black Chrome Front Bumper Guard สี Two Tone กันชนท้ายนั้นเป็นแบบ Integrated Bumper ดีไซน์สวยเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถ ระบบไฟหน้าเป็นแบบ Isuzu Vision by LED สามารถส่องสว่างได้ไกลและกว้าง พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Multifunctional Daylight แบบ Built-in พร้อมเป็นไฟหรี่ในเวลากลางคืน ไฟท้ายนั้นเป็นแบบ Dual Sonic LED แบบ Clear Lens เรียกได้ว่า Isuzu นั้นจัดเต็มจริงๆครับ ในบูธ MG ท่านจะได้พบกับ New MG Maxus 9 รถ Luxury MPV ไฟฟ้า 100%แบบ 7 ที่นั่ง เป็นรถพวงมาลัยขวาคันแรกของประเทศไทยและของอาเซียน โดดเด่นด้วยหลังคา Dual Panoramic Sunroof ที่ยาวจนถึงด้านหลัง ทำให้ห้องโดยสารนั้นดูโปร่งโล่ง ท่านสามารถสัมผัสความสะดวกสบายครั้งใหม่ ด้วยเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารปรับอัตโนมัติ 4 ทิศทาง และเบาะนั่งแถวที่ 2 แบบ VIP Captain Seat ที่มีทั้งระบบบันทึก ระบบนวด และสามารถปรับระดับอุณหภูมิได้ตามความต้องการ New MG Maxus 9 จะมอบประสบการณ์ MPV ไฟฟ้า 100%เต็มประสิทธิภาพด้วยมอเตอร์ที่ให้กำลังสูงสุดที่ 180 กิโลวัตต์ หรือ 245 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 350 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ความจุขนาด 90 กิโลวัตต์อาวที่ให้ระยะวิ่งสูงสุดที่ 540 กิโลเมตร New MG Maxus 9 จะมีให้เลือก 2 รุ่นคือ รุ่น X Luxury และรุ่น V Super Luxury Great Wall เผยโฉม แท้ง 500 Hybrid SUV เวอร์ชั่นไทย มีให้เลือก 2 รุ่นย่อยได้แก่ รุ่น Pro และรุ่น Ultra พร้อมขุมพลังไฮบริด 2.0 ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด 350 แรงม้า ตัวถังของแท้ง 500 Hybrid SUV มีขนาดความยาว 5,078 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,934 มิลลิเมตร ความสูง 1,905 มิลลิเมตร และความยาวฐานล้อ 2,850 มิลลิเมตร ถูกออกแบบเน้นความหรูหราและความแข็งแกร่ง ติดตั้งไฟหน้าแบบ Intelligence LED พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ พร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอก LED รับกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยแถบกระจังแนวนอน และสัญลักษณ์ของ Tank ส่วนค่าย BYD นั้นเปิดตัว Dolphin EV พวงมาลัยขวา และก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่รอเป็นเจ้าของ BYD Dolphin โดยทางบริษัทจะเปิดรับจองรถยนต์ไฟฟ้า BYD Dolphin ขับเคลื่อนด้วยพวงมาลัยขวาเป็นประเทศแรกในโลก ด้วยราคาคาดการจำหน่ายที่ได้รับการสนับสนุนมาแล้วจากภาครัฐอยู่ที่ราคา 799,999 บาท พร้อมกันทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ และพร้อมจะส่งมอบรถตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ด้วยเช่นกัน BYD Dolphin Standard Range ราคาอยู่ที่ 799,999 บาท BYD Atto 3 มีวางจำหน่าย 2 รุ่น ได้แก่ BYD Atto 3 Extended Range ราคา 1,199,900 บาท BYD Atto 3 Standard Range ราคาอยู่ที่ 199,900 บาท Ford สร้างตำนานใหม่ให้ตลาดรถยนต์ไทยอีกครั้ง เปิดตัว Ford Generation ใหม่ รุ่นย่อยล่าสุด ตอกย้ำความเป็นผู้นำไปอีกขั้น กับนวัตกรรม และเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ไม่เคยมีมาก่อนในรถกระบะกับ Ford Ranger Generation ใหม่ รุ่น Stormtrak ต่อยอดความสำเร็จของกระบะออฟโรดสมรรถนะสูง Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ ด้วยตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร เทอร์โบคู่ แนะนำ Ford Ranger Generation ใหม่ รุ่น XLS กระบะยกสูงเกียร์อัตโนมัติ พร้อมฟังก์ชันครบครัน เพื่อการใช้งานในแพ็กเกจสุดคุ้ม อีกขั้นของ Ford Everest Generation ใหม่ รุ่นย่อยใหม่ล่าสุด รุ่น Wildtrak สำหรับครอบครัวที่รักความท้าทายและการผจญภัย Mercedes-Benz เผยโฉมรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ภายใต้แบรนด์ Mercedes EQ รุ่นล่าสุดอย่างรุ่น EQB 250 AMG Line ซึ่งขณะนี้ยอดจองนั้นเต็มเรียบร้อยแล้ว EQB 250 AMG Line รถ SUV ไฟฟ้า 5 ที่นั่ง ที่ผสมผสานความหรูหรา และความสะดวกสบายในทุกมิติ ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า พร้อมแบตเตอรี่แรงดันสูง โดยวิ่งได้ไกลถึง 460 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP ผลิตและนำเข้าแบบ CBU พร้อมเปิดราคาจำหน่ายอยู่ที่ 3,020,000 บาท นอกจากนี้นะครับ ภายในบูธของ Mercedes-Benz ยังมีการจัดแสดงยนตกรรมเหนือชั้นต่างๆ อีกมากมาย งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 จัดขึ้นที่ Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานี จนถึงวันที่ 2 เมษายน 2566 โดยวันธรรมดาจะเปิดให้เข้าชมงานตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกา ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์จะเปิดให้เข้าชมงานตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา